นิกกี้ณฉัตรลั่นตัดพี่น้อง เมาส์ณัชชาดูแลไม่ไหวอยากให้ขยันกว่านี้ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องข่าวดังทันกระแสทุกคนด้วยนะคะ เป็นคู่พี่น้องที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนิกกี้ณฉัตรกับเมาส์ณัชชา แต่ล่าสุดทางครอบครัวได้ถูกโกงเงินไปหลายล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืน โดยนิกกี้ณฉัตรได้เผยผ่านรายการรายการหนึ่งว่า ตอนนี้ตนเองนั้นจะตัดพี่ตัดน้องกับเมาส์แล้ว เพราะดูแลไม่ไหว ส่วนเรื่องเงินก็ยังไม่ได้คืน ไอ้เมาส์ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วครับพี่ ผมทิ้งแล้วไง ตัดเลย ปีที่แล้วถือว่าดูแลมาแล้วปีหนึ่ง ปีนี้ก็ไม่เอาแล้ว ทิ้งเลย ก็เรื่องของเขาแล้วตอนนี้จริงๆ พูดจริงๆนะครับ เงินก็คือยังไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาสู้กันอยู่ครับ ก็คือให้แม่กับเมาส์ตามไปทางฝั่งทนายและตำรวจ ให้เขาไปจัดการ ผมไม่อยากจัดการ ผมไม่อยากเครียดไง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืนครับ เมื่อถามว่ายังให้เมาส์มาทำงานที่บริษัทด้วยไหม ทางด้านนิกกี้ณฉัตรบอกว่า ไม่ให้เมาส์ทำงานแล้วครับ เพราะว่า YouTube ที่มีเมาส์ยอดตกหมดเลย ทางด้านของพิธีกรบอกว่า บ้าไปแล้ว เราควรให้โอกาสคนสิ นิกกี้ก็บอกว่า ให้โอกาสมานานแล้ว ไม่เอาแล้ว หลายรอบแล้วครับ ก็เรื่องของมันแล้วตอนนี้ ไม่เอาใครแล้วครับ ไม่ได้หมายถึงพักงานด้วย หมายถึงตลอดกาลและตลอดไปครับ ทางด้านพิธีกรก็ได้ถามนิกกี้ต่ออีกว่า ไม่สงสารหรอครับ พี่น้องกัน ทางด้านของนิกกี้ก็ตอบว่า จริงๆก็สงสารครับ แต่ว่าแฟนคลับเขาบอกว่า ต้องให้เมาส์มันโตบ้าง เพราะที่ผ่านมา เขาเหมือนมีผมคอยดูแล คอย support ไง เขาก็จะไม่ค่อยขยัน ไม่อยากทำงาน แต่ถ้าดูอยู่ก็ดีแล้วจะได้ขยันขึ้น อันนี้พูดจริง ส่วนแม่ก็ตัดแม่เหมือนกัน ไม่เอาแม่ ไม่เอาเมาส์และไม่เอาใคร แต่เมียยังเอาเป็นไงปีนี้มาทางเนรคุณ เพราะปีที่แล้วไปทางกตัญญูแล้วสำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ